เด้อ
โอ้ย
เจริญรุ่งเรื่อง
ให้ได้แฟนผู้งาม
ให้ได้เป็นผู้คนผู้ก็เป็นสู่ผู้งามเด้อ
เออให้ได้แฟนรูปหล่อๆคือกันกับผู้บรรยายพอดี
ฉัน ฉันว่ามีไผพิจารณากับพิจารณาอายนี่ได้ลูก โอ้ยงามแล้ว
หยอกลูกหยอกหลานมันจะก็ลืมลูก
ผมตัวปีมึงเลยว่าสบาย
เออ
เอาละครับออกมาแล้วท่านผู้ชมที่เคารพเที่ยวนี้เป็นเที่ยวตั๋วใบที่สองชิงไหวชิงพริบชิงร้อยแล้วก็ชิงล้านเจ้าแม่คำไหลจะไหลหรือเปล่าเจอกับประเภทปิวสวีไม่มีขับปิวแล้วอองลมตามตัวตามพี่ตามพี่กันมาฝันทียึดคุณคุณตลบคุณลานน้ำแตกกระเซ็นเป็นผู้ถอยสิงสาราสัตว์ในน้ำหนีไปให้หมดขบเข้ารูหนูเข้าป่า
เอาละครับถือว่าถูกคู่อีกคู่หนึ่งในประเภทขอไม่ใช่ขอกินนะครับไม่ขอไข่ขอไข่อย่างเดียวขอขวดขอขวดไปต้องการถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันอยู่ทะยานออกมาจากเส้นชัยสามร้อยเมตรสี่ร้อยเมตรยังไม่ถึงประมาณหนึ่งร้อยถึงสองร้อยเมตรเห็นจะได้ยังคู่ขี้เสมอกันอยู่ยังไม่ใครดูไม่ออกยังบอกไม่ได้
เอาละครับเขาบอกว่าพวกเรานี่ศักดิ์ศรีเป็นหนึ่งไผ่บ่มีอย่างนี้เป็นแหล่งอย่างเดียวในโลกนี้บ่ห้องอยู่เดียวเป็นอยู่เป็นคนเดียวได้ก็บ่เป็นเมืองบ้านคือดันลงโขไม่ลำเดียวบ่เป็นป่าแค่บ่หนาบ่ไม่บ่เป็นดาวด้านลงสันเลวสันเลวเจ้าแม่คำไหลเริ่มไหลขึ้นมาก่อนตามบทตามที่ด้วยคำปิวละอองลมสาวไม่เป็นการนานไม่เป็นคุณเจ้าแม่คำไหลพายหนี
มาแล้วเจ้าแม่คำไหลกับทะยานออกมานะครับถือว่าคู่ขี้สูสีกันอยู่ถือว่าหัวเสมอหัวท้ายเสมอท้ายคำปิวละอองลมร่องน้ำในเงินมาแรงเหมือนกันมาแห้งเหมือนกันอย่าฟุกอย่าหนีอย่าหนีเจ้าแม่คำไหลอย่าหนี
เอาละครับกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันมากอดคอใส่ซอกคอแล้วตอนนี้กำลังจะขึ้นส่งจูบแล้วเจ้าแม่คำไหลจะหนีก็ยังหนีไม่พ้นครับปิวบอกว่าจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนพายเดินพายเบียดพายเสียพายสีของวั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 งคำไหลคำไหลหนีคำไหลหนีคำไหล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  คำไหลคำไหลคำไหล วิดีโอ วิดีโอ
ครับผม กำลังทำงานอยู่ครับ ตบมือให้ฝีพายทั้งสองลำครับสู้กันจริงๆเลยครับพี่
เจ้าหน้าที่ดึงเชือกขาวครับ
หลบ
อย่าอย่าเฝ้า เจ้าหน้าที่ดึงเชือกขาวขาวสีน้ำเงินครับ ละอองลมครับเฉียดฉิวครับเส้นเรือแลนผ่าแปดผ่าเก้าครับดูภาพช้าครับตึ๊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 บ
เอาละครับได้ทั้งสี่ลำแล้วนะครับด้วยทั้งกอทั้งขอ แล้วก็ มีรอบรองต่อไปเป็นรอบชิง